นี่คือลิงดีสองคนแก้ากรกเงาลุยอ่ะกักแกเงาุยลระเญลุยๆๆๆๆุย Yeah. <laughs> อยู่เที่ยงหน้าหน่อยนอพี่น้องเลยปทุงโอ้ยเขาลมนะเขาลมนาพี่น้องนะแบงเบ้งเบง นี่มันแบบขี้ค้านมั้งเหรอเนาะประธานธงเฟินว่าเพียงหน้าน้อยนี่เนี่ยสภาพบ้านสภาพเขตธงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิงมาเบิงพี่น้องมาเลาะเดินแล้วเลยมา,าทางทรงน่ะวิวงามเนาะพี่น้องเนาะนี่พ่นคืออยูรถสาสนาสาวสวนเนาะจับสวนจับผ้าพเฮ้ เสียบ่เมนเสียคนบ่เดินเปลี่ยนเป็ดแหละวิวยามแรงเนาะพี่น้องโอ้ยงามคักพี่น้องงามคักเฮ้ยังตรง อาได้ยยังใใควายมันเข้ายียดแหวนมันเข้าเนอะนี่อย่าเห็ดได้ใบกับผ่ากับมีดเด้อนี่บริเฮ็ดวิยาเฮ็ดงานเนาะพี่น,อน้องเนาะมาเบิ่งมายามเนาะชมวิวเนาะพี่น,อน้องเนาะอุ้ยเป็นตะคากอยู่แต่ผมมีมือกองคุณเนาะ

่ไปเลาะทงกับเข้าอีก <c oughs> ไปนี่ทสังกะแตเอปได้อยู่บ่เวลาไปหาไ,ไปเยียงไปไปจอไปยังบ่ทงด้บ่บได้ได้ลก่กบอกดีๆติเบิ่ง <c oughs> <c oughs> มื้อหน้าสิเฮ็ดคลิป,ปไปใส่กลับเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เพราะว่าบ่มีเวลาเนาะ อีกแล้วนี่ไม่นะครับอันนี้ก็เป็นซองซองอะ,อะไรสาระเนาะ <laughs> ทงทงเอฟซีอยากอยากขู่แถวบ้านจะมีมีทากบ่ลายทากบ้านเ่ามีแขลนักนักเลยแม่นอนมีแควนี่เขตบ้านบ้านนอกเนาะเขตสวนบด โ <c> อ <ười> ้ยบวกกาททายไปได้หน่อยยานตกอ่าทงย่างมาแต่บ้านนจักกิโล3 3กิโลปะไก่เค้ะเวลาไปหน้าเนี่ยก <mit> <ars> <uh ี่รถบ่เรียกว่าย่างอ่ะีมนจังิดก็

เบิ่งเบิงใส่ใช่จะซูบจังสุบซ่ากินกองกระชาอื่นที่บังทากนี่แค่ะแทงเรืงบังทากเอากระยักท้ายนี่เอาปดแล้วนะมันเป็นยังไงเ่าจะบุหุยานเขาลอดักทายนมันสิกกรึ๊บ่บ่าม่นที่บ่ โอ้ยปลอดภัยเว้ยไปโอ้ไซมัวเก็บกูนะเจ้าเจ้าเจ้าเขาเก็บกู้เหรอ,อสะพัดนะเจ้าซื้อ,อยัหัเง

lâu khao mê bởi hết phải lo như thằng na mê Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì